สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับรุ่นพี่นะคะ ตัวแทนของหน่วยราชรินค่ะ เดี๋ยวเราให้เขาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่านะคะ ชื่ออะไรคะ
ครับผมสวัสดีครับผมสิบโทอาริการวรวิจิตรครับผมเป็นตำแหน่งเหรัญญิกของหน่วยครับผม
วันนี้ลาลิตาอยากจะทราบว่าหน่วยราชรินเนี่ยค่ะ แบบว่ามี character ยังไงคืออะไร
เอาสิ่งที่เราเป็นดีกว่าเนาะสิ่งที่เราเป็นก็คือจะเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะครับของทหารราบเนาะซึ่งอยู่แนวหน้าสุดเลยเข้าก่อนออกหลังสุด นะครับแล้วก็เป็นหน่วยที่ทำลายได้ค่อนข้างที่จะรุนแรง แต่ตอน
อ๋อ
นี้คนก็ค่อนข้างที่ไม่พอเนาะก็อาจจะยังไม่เต็มที่มากสักเท่าไหร่ประมาณนี้
เรียกว่าเป็นแนวหน้าเข้าบุกเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วถ้าบุคลิกหรือว่าลักษณะของคนที่จะเข้ามาอยู่ในหน่วยได้เงี้ยค่ะ รุ่นพี่แนะนำน้องๆว่าควรจะเป็นคนแบบประมาณไหนคะ
บุคลิกพื้นฐานเลยแล้วกันนะครับก็จะเป็นการอ่านแผนที่เนาะการอ่านแผนที่ก็จะเป็น alphabet เนาะก็อยากให้มีพื้นฐานกันในส่วนนี้เพราะว่าพอเข้ามาในหน่วยแล้วก็สามารถฝึกต่อได้นะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปก็จะเป็นของพื้นฐานการยิงปืนอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ถ้ามีพื้นฐานแล้วสามารถมาฝึกในหน่วยต่อเพิ่มได้แล้วก็จะมีอื่นๆอีก สามารถเข้ามาฝึกได้เลยครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณรุ่นพี่มากค่ะสำหรับวันนี้